N B I Nation Building Institute.
แพทย์หญิงวิสาสิริตันตระกูลนะคะจากศูนย์โรคการนอนหลับโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ sleep and longevity นะคะก็คือการนอนหลับและการมีชีวิตยืนยาวที่มีสุขภาพดีนะคะซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าการนอนหลับเป็นเสาหลักอันนึงนอกเหนือไปจากเรื่องของการ exercise การกินอาหารแล้วก็การพักผ่อนจิตใจนะคะค่ะ ค่ะสำหรับเรามารู้จักเรื่องของการนอนหลับนิดนึงนะคะการนอนหลับจริงๆเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นในสมองนะคะโดยที่ขณะที่เราหลับอยู่เนี่ยสมองก็จะไม่มีการรับรู้สิ่งแวดล้อมนะคะแต่ว่ามันจะต่างจากโคม่าก็คือเราปลุกคนข้างๆก็จะตื่นได้เลยนะคะซึ่งถ้าเรามีการอดนอนเกิดขึ้นเราก็จะมีความต้องการที่จะชดเชยก็จะรู้สึกง่วงนอนเยอะนะคะหน้าที่ของการนอนหลับก็มีตั้งแต่เรื่องของการ recovery ในแง่ของการซ่อมแซมร่างกายต่างๆทั้งสมองทั้งร่างกายส่วนอื่นๆนะคะรวมถึง มีความสำคัญในแง่ของการจดจำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็การเติบเจริญเติบโตด้วยนะคะการนอนหลับมันแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะคะก็คือ non R E M sleep กับ R E M sleep R E M sleep ก็คือช่วงที่มีการนอนหลับฝันเกิดขึ้นนะคะส่วนใน non R E M sleep มันไปแบ่งย่อยอีกเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นี่เป็น light stage of sleep นะคะ เอ็น สาม คือ deep sleep ที่เรารู้จักกันว่าเออนอนหลับลึกหรือเปล่าส่วน R E M sleep เป็นช่วงที่เรามีความฝันเกิดขึ้นนะคะในในส่วนของ R E M sleep มีประโยชน์ในแง่ของการเรียนรู้ memory ต่างๆที่เราได้รับมาในช่วงกลางวันนะคะในการนอนหลับเนี่ยถ้าคนที่เล่นนาฬิกาพวกสมาร์ทโฟนนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมี architecture หรือว่าโครงสร้างการนอนหลับที่สลับไปสลับมาระหว่าง non R E M กับ R E M sleep ประมาณ สี่ถึงหก cycle เป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะตัวนอนหลับลึกก็จะอยู่ด้านหน้าของการนอนหลับส่วนหลับฝันจะอยู่ไปที่ค่อนท้ายคืนนะคะค่ะในช่วงแต่ละวัยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กก็จะมีหลับลึกได้เยอะวัยสูงอายุขึ้นมาก็จะมีหลับลึกที่ลดน้อยลงนะคะงั้นคนสูงอายุก็complain เรื่องของการนอนหลับได้ไม่ดีมากกว่านะคะส่วน deep sleep สัดส่วนมันจะอยู่ประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะงั้นใครไปเล่นนาฬิกาเราบอกว่าเออนอนหลับได้ประมาณชั่วโมงครึ่งที่เป็น deep sleep อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นสัดส่วนที่ปกติค่ะอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะซึ่งมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงวัยของเราด้วยนะคะค่ะสำหรับการที่เราจะ regulate การนอนหลับเนี่ยมีอยู่สอง process นะคะก็คือ process S ก็คือการที่เราหลับตื่นเยอะหรือน้อยเป็นต้นนะคะยิ่งเราตื่นมากเท่าไหร่เราก็จะมีความต้องการที่จะหลับมากเท่านั้นส่วน process C ก็คือเป็นนาฬิกาชีวิตชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า circadian process นะคะตรงนี้มันจะ effect ในเรื่องของการวงจรการหลับตื่นรวมถึงการทำงานของร่างกายทุกระบบเลยตั้งแต่ย่อยอาหารการขับถ่ายระบบไตอะไรต่างๆทุกอันเลยนะคะค่ะอันนี้มันจะรับ input เราจะมีนาฬิกาชีวิตอยู่ในสมองนะคะอยู่ที่ Suprachiasmatic nucleus นะคะซึ่งมันจะรับการ input มาจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะโดยการสัมผัสแสงมันจะผ่าน tract ที่ผ่านในตาไปนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเราได้รับแสงในเวลาที่ผิดนะคะเราก็อาจจะนอนไม่หลับได้ เช่นการเล่น iPad iPhone ที่มี blue light ก่อนนอนนี่ก็ทำให้เราหลับได้ยากและหลับได้ไม่ดีนะคะ เนื่องจากมันไปยับยั้งการหลั่งของเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ กระตุ้นเหนี่ยวนำให้เราหลับได้ง่ายเมื่อเราอยู่เข้าสู่ตอนกลางคืนนะคะค่ะซึ่งระบบของนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยมันจะควบคุมการทำงานทั้งหมดเลยของร่างกาย เช่น ระบบการกินอาหาร การย่อยอาหารนะคะหรือว่าระบบประสาทอัตโนมัติทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคนที่นอนดึกมันก็จะมีแนวโน้มจะอ้วนง่าย หรือว่าคนที่นอนดึกก็จะมีแนวโน้มที่จะ มีเรื่องของ การนอนหลับที่ไม่ดีนะคะแล้วก็อ้วนง่ายขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นการทำงานระหว่างสองระบบนี้ ซึ่งมันสอดประสานกัน ถ้าเราทำกิจกรรมอะไรที่ไม่เอื้อต่อการนอนหลับ อันนี้ก็จะมีปัญหาได้นะคะ ส่วนโรคของการนอนหลับก็จะมีได้หลายอย่าง เช่นเรื่องของนอนกรนนะคะ ซึ่งอันนี้จะเห็นสัดส่วนแล้วก็เจอเยอะนะคะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในผู้หญิงแล้วก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในผู้ชาย ซึ่งการที่มีการนอนหลับและหยุดหายใจขณะหลับ พวกนี้ก็นำไปสู่เบาหวานความดันโรคหัวใจ แล้วก็อัตราการตายก่อนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะค่ะเช่นกันค่ะการที่มีการนอนไม่หลับก็เจอได้บ่อย ก็นำไปสู่โรคของความดัน แล้วก็เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเช่นกัน รวมถึงมันก็จะเสี่ยงต่อภาวะทางจิตใจ เช่นภาวะซึมเศร้าเป็นต้นนะคะ ค่ะนี้ก็ถ้าเรานอนหลับไม่ดีมันก็จะนำไปสู่ภาวะจิตใจที่ไม่ดีนะคะะเป็นลักษณะของ bidirectional คือหลับไม่ดีก็อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีก็หลับไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นแล้วเราควรจะดูแลเรื่องการนอนหลับให้ดีนะคะ เช่นการหลีกเลี่ยงการที่มี iPad iPhone ก่อนเข้านอนนะคะ การควบคุมอุณหภูมิห้องให้อยู่ในดีกรีที่เหมาะสมเอื้อต่อการนอนหลับก็เช่นต้องมืดต้องเย็นนะคะ แล้วก็ไม่หนวกหูอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะการที่เรามีการที่มีนอนหลับไม่พอหรือว่ามีโรคจากการนอนหลับเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติอย่างที่กล่าวไปนะคะมีฮอร์โมนที่เป็นความเครียดเกิดขึ้นทำให้เรากินอาหารมากขึ้นระบบอินซูลินก็แย่ลงทำให้เรานำไปสู่เบาหวานเป็นต้นนะคะทำให้มีความดันสูงระยะยาวนี้ก็จะนำไปสู่อัตราการตายก่อนวัยอันควรนะคะ ค่ะโรคที่เจอได้เกี่ยวกับการนอนหลับจากการนอนกรนหรือนอนหลับไม่พอก็เช่นความดันสูงหัวใจเต้นผิดจังหวะตาย sudden death นะคะหรือว่าหัวใจขาดเลือดหรือว่า stroke ที่เรากลัวนะคะ อันนี้ค่ะเอฟเฟกของการนอนหลับไม่พอมันก็จะเอฟเฟกทั้งหมดระบบของทุกร่างกายเลยเนาะเช่นเรื่องของภาวะจิตใจเบาหวานอ้วนการรับรู้ความเจ็บปวดที่มากขึ้นภูมิคุ้มกันไม่ดีโรคทางระบบหลอดเลือดและหัวใจที่เพิ่มขึ้นรวมถึงฮอร์โมน imbalance นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น recommendation ของการนอนหลับในแต่ละช่วงวัยถ้าโดยสรุปวัยผู้ใหญ่ก็จะนอนประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วเราควรจะ practice การนอนหลับยังไงที่จะมีชีวิตยืนยาวนะคะ นี่เป็นการศึกษาโดยรวมเขาเรียก meta analysis นะคะ เพราะว่า sweet spot คือจุดที่ดีที่สุดของชั่วโมงการนอนหลับอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ถ้านอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมง เช่น หก ชั่วโมงเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการตาย สี่เปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเกิดว่านอนได้แค่ สี่ ชั่วโมงก็จะเพิ่มอัตราการตาย ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนนอนหลับเยอะเกินไปก็ไม่ดีเช่นกัน curve มันเป็น U shape นะคะ เช่นนอน แปด เก้า หรือ สิบ ชั่วโมงเนี่ยก็เพิ่มอัตราการตายตั้งแต่ สามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรคต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าเกี่ยวข้องกับชั่วโมงการนอนหลับก็จะเป็น U shape เช่นกัน เช่นตัวที่ดีที่สุดก็คือประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะค่ะถ้าเกิดนอนนอนน้อยกว่านั้นหรือนอนมากกว่านั้นเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการเกิดอัตราการตาย อัตราการเกิดโรคหัวใจแล้วก็ stroke นะคะ ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาหนึ่งซึ่งเขาเขาพบว่าถ้าเรานอนหลับได้ดีอย่างมีคุณภาพ คือไม่ใช่ในแง่ของ metric ในเรื่องของชั่วโมงการนอนหลับ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพการนอนหลับด้วย แล้วก็ตื่นมารู้สึกสดชื่นด้วยนะคะ อันนี้พบว่าเราเขาสามารถที่จะเพิ่ม ชีวิตยืนยาวหรือ life expectancy ไปได้ประมาณ ห้า ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราควรจะ practice ซึ่งการที่เราเพิ่มได้เนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับอายุด้วย ยิ่งเราเริ่มนอนหลับได้มากตั้งแต่วัย สามสิบ ปีขึ้นไป ไอตัว prediction นี้ก็เป็นจริงเช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วอายุน้อยก็เริ่มสะสมการนอนหลับได้เลย ไม่ต้องรออายุเยอะแล้วนะคะค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าชั่วโมงการนอนหลับเมื่อกี้นี้ที่มันเป็น U shape ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นกับ sleep duration อย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับ pattern การนอนหลับด้วยนะคะอะอันนี้ก็เป็นการศึกษาหนึ่งเขาพบว่าคนที่มีการนอนหลับดี มีชั่วโมงการนอนหลับที่มากกว่าหกน้อยกว่า หก ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็สัมพันธ์กับการเกิดอัตราการตายที่มากขึ้นทั้งทางแง่ของโรคระบบหลอดเลือด และการเป็นมะเร็งด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่านอกจากชั่วโมงการนอนหลับแล้วการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเป็นเวลานี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน การศึกษานี้ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะคะ เขาพบว่าคนที่เข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาไม่ต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย มีอัตราการถ้าเกิดเรานอนหลับไม่ดีคือไม่ไม่สม่ำเสมอนะคะ พวกนี้จะเพิ่ม risk ของอัตราการตายก่อนเสียชีวิตที่สูงขึ้นรวมถึงในแง่ของอัตราการตายจากมะเร็ง แล้วก็โรคของทางระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะ ซึ่งในกราฟอันนี้เนาะอุ้ยตายแล้ว ถ้าเป็นจุดนี้ค่ะเขาบอกว่าเรื่องของ sleep regularity เอากลับมายังไงคะเนี่ย ไม่รู้เอากลับมายังไงค่ะ ค่ะ sleep regularity เนี่ยค่ะมันสำคัญกว่าเรื่องของเอ่อ เรื่องของชั่วโมงการนอนหลับนะคะงั้นก็แปลว่าเราควรจะเข้านอนแล้วตื่นนอนไม่ต่างกันเกินมากเกินไปหนึ่งชั่วโมงในแต่ละวันนะคะก็จะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้นะคะเช่นกันค่ะอันนี้เป็นการศึกษาใน คนสูงอายุมากๆเนาะก็คือ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า ปี เปรียบเทียบกับคนสูงอายุอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี แล้วก็คนวัยปกตินะคะ ก็เพราะว่าคนสูงอายุที่มีอายุยืนยาวเนี่ยเขาจะมี sleep efficiency คือประสิทธิภาพการนอนลดลงก็จริง แต่ว่าตัว deep sleep ไม่ได้ลดลง และสิ่งสำคัญของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ keep regular sleep schedule คือหมายความว่าหลับตื่นเป็นเวลาใกล้เคียงกันทุกวันนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เขามีชีวิตยืนยาวได้นะคะค่ะอันนี้ก็เช่นกันสิ่งที่เรากลัวอีกอันนึงในแง่ของการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพก็คือเรื่องของอัลไซเมอร์นะคะ เพราะว่าในช่วงการนอนหลับเนี่ยตอนกลางวันเราอาจจะมีโปรตีนที่เป็น waste product คือเป็นขยะของเราอะเนาะที่มันสะสมในเนื้อสมองนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะกำจัดออกไปได้เนาะไอ้เศษฝุ่นๆพวกนี้ค่ะ beta amyloid ซึ่งนำไปสู่อัลไซเมอร์เนี่ยมันจะกำจัดได้ในช่วงที่เรานอนหลับเท่านั้นนะคะ ดังนั้นแล้วคนที่นอนหลับไม่เพียงพอหรือมีโรคจากการนอนหลับนะคะ การกำจัด waste product พวกนี้ก็ทำไม่ได้ ก็จะนำไปสู่การเกิดอัลไซเมอร์หรือ dementia หรือโรคสมองเสื่อมได้มากขึ้นนะคะในการอดนอนนะคะค่ะเช่นกันอันนี้มันจะเป็นลักษณะของการนอนหลับที่ไม่เพียงพอนะคะทำให้การเคลียร์ toxic protein ไอ้พวก beta amyloid ที่นำไปสู่เรื่องของอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ในขณะที่เรานอนหลับ ดังนั้นแล้วมันก็จะนำไปสู่การอักเสบของเนื้อสมอง การสูญเสียของ neuron หรือว่าตัวเซลล์สมองไป ก็จะนำไปสู่โรค dementia หรือสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ไปนะคะ ซึ่งเวลาเรามีอัลไซเมอร์แล้วอ่ะเรื่องการนอนหลับก็จะกลับยิ่งแย่ลงเนาะมันก็จะเป็นวงจร vicious cycle หรือวงจรอุบาทนะคะค่ะอันนี้ก็เช่นกันนะคะเขาก็พบว่าคนที่นอนหลับน้อยนะในคนสูงอายุนะคะอันนี้อาจจะอายุจำไม่ได้ เจ็ดสิบ หรืออะไรเนี่ยค่ะก็เอา หกสิบห้า ปีนะคะติดตามไปข้างหน้า เพราะว่าคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงพวกนี้ก็จะมีอัตราการตายที่สูงขึ้นรวมถึงการเกิดอัลไซเมอร์ที่เยอะขึ้น dementia ที่เยอะขึ้นนะคะค่ะแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าเรื่องของจีนถ้าเรามีจีนที่เสี่ยงต่ออัลไซเมอร์นะคะเช่น ApoE ApoE จีนเนี่ยนะคะซึ่งมันเสี่ยงกับการเอาเป็นอัลไซเมอร์แต่ว่าถ้าเรานอนหลับให้ดีนะคะอาจจะลดอัตราการเกิดอัลไซเมอร์ได้นะคะเป็นลักษณะของต้นทุนมาไม่ดีเรื่องจีนแต่เราสามารถ modify ได้โดยการหลับให้ดีในจากการศึกษานี้นะคะค่ะดังนั้นแล้วก็อยากจะแนะนำ principle ของ good sleep health ก็คือเราต้องมี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการนอนหลับก่อน อันแรกก็คือเรื่องเรารู้ว่า value ของการนอนหลับคืออะไรนะคะหลับไม่ดีก็ตายเร็วก่อนชีวิตที่ควรหรือมีโรคเยอะนะคะ ต่อมาก็คือ prioritize คือการจัดการชีวิตของเราเราต้องเอาการนอนหลับเป็นหลักก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานหรือทำอย่างอื่นนะคะเหมือนกับที่เราให้น้ำหนักกับเรื่องของอาหาร แล้วก็เรื่อง exercise และการพักผ่อนจิตใจนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของ personalized sleep ตารางตื่นหลับตื่นนะคะซึ่งแต่ละคนนี้มันจะมีนาฬิกาชีวิตที่ไม่เท่ากันดังนั้น เราต้องหาจุดที่เหมาะสมของเราให้เจออาจจะเป็นลักษณะของ experiment นะคะ trust ก็คือในเรื่องของเออคนเราจะต้องมีการนอนหลับที่ดีได้ ส่วน protect ก็จะเป็นเรื่องของ sleep hygiene เช่น เรื่องแสงเรื่อง เอ่ออะไรดีอะ sleep hygiene ว่าเราไม่ออกกำลังกายใกล้ชั่วโมงหลับไม่นิโคติน ไม่สูบบุหรี่ไม่แอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะโดยสรุปก็คืออมีการ ชีวิตประจำวันเราก็ต้อง expose ต่อแสงให้เหมาะสม ในกลางวันมีการ exercise มีการกินอาหารให้เป็นเวลาเพื่อตอกย้ำเรื่องของวงจรนาฬิกาชีวิตนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารก่อนเข้านอนมื้อหลักนะคะ มีช่วงที่เรา cool down เพื่อหลับได้สบายขึ้น แล้วก็ environment เราก็จะต้องอลักษณะเป็นเงียบ อุณหภูมิเย็นแล้วก็มืด นะคะก็จะเป็นอันนี้ก็คือมี consistent regular bedtime นะคะ มี bedtime routine avoid blue light แล้วก็ exercise regularly แล้วก็ อย่างที่บอกไปห้องนอนต้องเย็นเงียบแล้วก็มืดค่ะ แล้วจบทันเวลาพอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ